สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องรัตมณี channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดจูมศรีพัฒนาราม ปู่ชีปะขาวนะคะ เมื่อนี้มาเกาะติดเบิง ชมบรรยากาศอยู่ภายในวัดนะคะ เมื่อนี้คนก็ บ่ค่อยมีปานใดนะคะท่านผู้ชม แผงลอตเตอรี่ก็ เพราะว่าคนกับบ่ทันหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ ทางในกันเนาะค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศภายในวัด ได้แน่แล้วเนาะนี่เลข
โอ้สุดตัวครับ
สุดตัว
ใหญ่สุดตัว
ดีแล้วล่ะมันมัน
แล้วแต่มักไผมักมัน
เนาะ บ้านเลขที่วัดนี่คือสิบ่มีแล้วเนาะ
บ่มีครับผม
บ้านเลขที่วัด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหก
ค่ะบ้านเลขที่วัด มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะ
มันก็ว่าหลายแล้วครับช่วงนี้ ก็มาจั่งซี้แหละตลอด
แต่ว่า แต่ว่าก็ค่อยทยอยมาอยู่
คอยทยอยมาผู้เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็กลับเนาะ ค่ะบรรยากาศอยู่ภายในวัดตอนนี้นะคะ ก็คนก็คอย ทยอยมา อยู่เป็นระยะนะคะ ก็มีคน หลายพอสมควรค่ะท่านผู้ชม เนาะ เมื่อวานนี้กับแก่ห้องทักแล้ว ตุ๊กแกร้องทักแล้วนะคะเมื่อวานนี้ เพราะว่า ปู่เพิ่นว่า กับแก่เพิ่นกับบ่ห้องโดนแล้ว ตั้งแต่ งวดวันที่สิบหกผลที่ผ่านมา ก็เพิ่งมาห้อง ขึ้นเมื่อวานนี้ ก็เมื่อนี้ก็เลยได้มาเว้าสู่ พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะคะ ถ้าเป็นล่างที่กับแก้ห้องแบบนี้ เลขปูเฮ้ามันน่าจะเข้านะคะท่านผู้ชม
ไปละสองร้อย
ขายเนาะเห็นบ่
เบิดแล้วบอกกันนะ
มันบ่อืดดอกพี่โอ
พี่พี่หลาย้
มีอยู่หาหกมีอยู่ อะไรข้างล่างหรือศูนย์หาหก
เอาไหม
เอาทำไม
เหลืออยู่ชุดหนึ่งศูนย์หาหก
สองใบ เออสองใบเลยครับผม
บัดนี้สามสิบเออสามสิบเอ็ด
ขึ้นสอง
สามสิบเอ็ดตอนเที่ยงคืน
บ่แม่นเราบ่ได้ว่าเที่ยงคืนดอกสามสิบเอ็ดหกทุ่มไปมาเอา
หกทุ่ม
แต่ของผมเที่ยงคืน
จ้ะ
ผู้ใดมันสิมาเอาเลขหกทุ่ม
ว่า
ศูนย์ศูนย์น่ะเด็ก
โอ้
หกทุ่มมัน
ยเจ้าสิไปตีไปยากคักปานน้องก็ซื้อ
เอามาตีง่ายในหกทุ่มศูนย์ศูนย์
ซื้อแม่มันสามหนึ่งหก
มันเป็นศูนย์นาฬิกาได้ของผม
สาธุ
เออสามหนึ่งหก
ศูนย์อยู่แม่เล็กมันข่อยเต็มอยู่คุณ
สิไปง่ายคักปานนั้นสามหนึ่งหกเลย
จ้าเพิ่นก็ว่าวันที่สามสิบเอ็ด
อืม
หกทุ่มค่อยมาเอา
อืม เพิ่นว่า
แม่นเพิ่นบอกเลขเฮาหรือแม่น
เอาอีกวะ
ฮอดก่อนวันที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเขาเอาเด้
ขายดีได้อีก ว่าขายดีเอา
แต่วันที่สิบสองเขามามันก็เลยตัวหนึงแล้วมันออกแต่มือคนบอก
อ่ะ
ไอ้สิถือบ่
จ้า
ซื้อก็ได้
มัน มันอาจเป็นสามสิบเอ็ดกับศูนย์
อันไหนเ
เอา
ศูนย์
สียวไหนพวกเจ้า
คือกัน
อาจจะเป็นสามหนึ่งกับศูนย์ศูนย์
ขายเหล็กเห็นเมียจะเดี๋ยวนี้
ครับ ไปวางสั่น
อืม
เจ้าสิว่าหยัง
บ่
มันเลยที่
เป็นสามหนึ่งหกบ่ได้บ่
มันอะไรกันง่ายๆนะ
หืม
เออแม่นแท้
สามหนึ่งหกคนเอาไปเสี่ยงแล้วเด้
ผมข่อยนี่มันเสกหมดเด้เสกเสกไป
ช่างเบิดแล้วบ่มีแล้วเนี่ย
จ้า
ครับ
นั่นละถ้าเอาไปเขาเขาถ้าบอกว่าเอาไปซี่ไปแล้วดิ
ค้นหาเบิดแล้ว มันก็สามหนึ่งแปดตัวเก่า
เมียคือผู้รอบรู้
เขาสิว่าเอายังไงอีกนะ
นั่นแหละ
มันเป็นยากกัน
อืมครับ
เมียคือผู้รอบรู้
เป็นไปได้เนาะสามหนึ่งกับศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
หกทุ่มมันก็
ศูนย์ศูนย์นั่นกัน
ศูนย์ศูนย์นาฬิกาฮะ
กันย่ามเลขออกมาคุณพ่อได้มัน
แม่นคิดพ่อแล้วศูนย์ศูนย์นาฬิกานี่เราเว้านี่ได้แง่คิดดีอยู่
แม่นนี่มันคิดน้ำลังกันบ่งอนก่อนนะ
สองหมดแล้วสองเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อืม
แสดงว่าผู้นี้สั่งสามแปดผู้นี้สั่งห้าหก
เลยสั่ง
เลขกู้
คำสั้น ว่า
อืม
ถ้าสั้นเราสิเอาไว้บักหลายนี่
อ้ามันก็ขายใครขายมันไม่ได้ขายคนขายผู้เดียวกันเนาะจะไปขายขายอะไร
อืม
ไปคนละบ้านเนาะหาว่า
นะ ขาไฟก็เอาเลย
บอกว่าขา
บ่
ไปเอาเลย
พอดี
หาได้เนี่ย
เอาแล้วไว้เอาไว้เอง
ไปเอาไว้
ขาขาดขาขาด
ค่ะท่านผู้ชม เข้ามาในวัดจุ่มสีปูชีปะขาวมื้อนี้กะก็บ่ทันได้มีตัวเลขเด้อค่ะก็มีแต่เพิ่นบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดหกทุ่มค่อยมาเอาคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมตามที่ได้ยินก็มื้อนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แอดก็สิพยายามหาเลขเด็ดมองได้ดีมองได้เด็ดมองได้ดังก็สินำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็มาส่องอยู่ต้นไทรนะคะ มาไปเบิ่งอยู่ต้นไทรเห็นตัวใด อยู่ที่ต้นไทรยังอยู่อาดเลขห้าก็ยังงามๆคือเก่าอยู่
นี่นะคะ
แม่นบ่
นี่นะคะ มาเบิงส่องเบิงเลขอยู่ต้นไทรนะคะ
ค่ะนี่ละก็มาขอ โชคขอพรจากปู่ชีปะขาวของเฮาในมื้อนี้นะคะท่านผู้ชม
ถามเราแล้วว่าว่าไทยแต่อาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นสิเดือดร้อน
จ้า นี่ล่ะค่ะ มาส่อง
เลขสองยังตัวใหญ่คือเก่าอยู่นะ
หาขอ โชคขอลาภอยู่ต้นไทร นั่นได้เลขหาน่ะ เลขหาก็ยังคือเก่าอยู่
แม่นเลขห้าก็ยังสอง สองหกห้า
ใช่ใช่อยู่ เดี๋ยวว่าให้ไทยพอเขาเด้ออีหลาเด้อ
นั่นนะคะ แอดก็เห็นสองหกห้านะคะ ท่านผู้ชมเห็น ตัวใดเม่นใต้คลิปได้นะคะ
เลขหานี่ชัดอยู่งาม
ในงามคือเก่า
คือเก่า สองเจ็ดห้าคือเก่านั่นล่ะ เนี่ย เลขห้าก็สวยๆเหมือนเด
น่ารัติมณี channel แล้วเห็นน่าเห็นตัวใดก็
มนะคะท่านผู้ชม สองเจ็ดห้า
แล้วตอนนี้ทะตอนที่นานเสียงเซียมซีที่
มาหาอีพอมาเพิ่งดู
คล้ายๆของเพิ่นสิสร้าง
ค่ะบรรยากาศอยู่ในวัดนี่ก็
บารมีอีพอก็เว้า ไปกับญาติโยม
คนก็เที่ยวไปเที่ยวมากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภอยู่คือเก่านะคะท่านผู้ชม
ได้ยังทำยังกะสิมาบนมายังกะมาบอกเพิ่น ก็ได้บอกอาจารย์ คนเลี้ยง ขออนุญาต